สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาร์กี้คลอดลูกแฝดน้ำหนักลงเร็วมาก เผยเคล็ดลับ 9 วันลดไป 22 กิโลกรัม อุ้มท้องลูกแฝดมีก้ามีย่ามานานถึง 9 เดือน จนทำให้น้ำหนักดีดขึ้นเป็นเท่าตัว สำหรับนางเอกสาวมาร์กี้ราศีบาเลนเซียกาจิราธิวัฒน์งานนี้จึงทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ว่า หุ่นของคุณแม่จะกลับมาเป๊ะเหมือนเดิมหรือเปล่า ล่าสุดแม่เหน่งออนศรีคุณแม่ของมาร์กี้ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมโดยเผยให้ฟังว่าตอนนี้น้ำหนักของลูกสาวลดมา 22 กิโลกรัม จาก 70 กิโลกรัม ภายในเวลาเพียง 9 วัน เนื่องจากว่าหลานตัวน้อยดื่มนมเก่งมาก จึงทำให้น้ำหนักลดลงมาเท่าเดิมในเวลารวดเร็ว เช้านี้มีย่าหลับสบาย ดูดนมเก่งมากจนราศีน้ำหนักเหลือ 48 กิโลกรัมเท่าเดิมแล้ว แค่ 9 วันน้ำหนักจาก 70 ลดไป 22 กิโลกรัม กินเนสบุ๊กช่วยมา record ด่วน เอ๊ะ หรือว่าเราควรจะท้องเพื่อลดน้ำหนักอย่างราศีบ้าง ราศีลงรูปตัวเองด่วน เดี๋ยวคนเขาจะหาว่าแม่เธอโม้ ซึ่งต่อมามาร์กี้ก็ได้โพสต์ภาพรีวิวสินค้า โดยเขียนแคปชั่นไว้ว่า หน้าหายบวมแล้วได้เวลารีวิว งานนี้แฟนคลับต่างก็แทบไม่เชื่อ ว่าเธอคือสาวที่เพิ่งผ่านการคลอดลูกมาหมาดๆ เพราะทั้งหุ่นที่กลับมาเป๊ะเหมือนเดิม ใบหน้าที่ยิ้มสดใส เรียกว่าสวยครบเครื่อง ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่หุ่นดีเลิศอีกคนเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ